เฮ้ สวัสดีครับ คลิปนี้คนบินได้อยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาเยี่ยมเยียนเพื่อนๆสมาชิก ซึ่งการไปเยี่ยมเยียนแต่ละครั้งนั้น เราก็ได้นำฝนมาด้วยครับ ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะขึ้นไปชมทะเลหมอก บรรยากาศโดยรวมจะเป็นอย่างไรนั้น อย่าลืมกดติดตาม กดสับต้นไม้คอมเมนต์ให้กำลังใจคนบินได้ด้วยครับ
ทุกคนอยากจะบอกว่าวันนี้เรามาถึงกระนวนแล้วมาเก็บหมอก เก็บหมอก เรียบร้อยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราเดินทางมาถึงที่หมายเวลา แปดนาฬิกาพอดีเลยนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็เรียกว่าสนามร่มบินป่าทัน ซึ่งอยู่พิกัดอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งนำทีมโดยช่างน้อยธงชัยบินซินเล็กครับ ตอนนี้เรามาถึงพื้นที่เราก็เคลียร์ต้นบักหนามนี่แหละครับ มันก็คือเจ้าป่าทันหรือไอ้ต้นพุทรานี่แหละครับผมเองก็ได้เคลียร์ให้มันดูดี เพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆบินแล้วมันไปติดหรือว่าสะดุดนะครับ เพราะว่ามันมีหนามอาจจะเจ็บครับ อ่าโอเคครับ หลังจากที่พวกเราเตรียมความพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว คนแรกเลยของเรานะครับ ที่จะขึ้นบินนั้นก็คือจาอ้นจากสระแก้วครับ นี่เลยครับกำลังจะเตรียมจัดร่มนะครับ ซึ่งนำทีมโดยช่างน้อยธงชัยเบนซินเล็ก แล้วก็น้องโนโน่กับน้องไนท์นะครับ ก็เตรียมความพร้อมให้กับจาอ้นเพื่อที่จะได้ขึ้นบินครับ พวกเรามากันเป็นแบบทีมงานครับ จะได้ช่วยเหลือกันครับท่านผู้ชม
พ่อเดี๋ยวเราส่งไปให้พ่อได้นี่
ขอโทษครับพอไทย
อยู่อยู่ไส
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับที่จ่าอ้นจะทำการ take off เพื่อบินไปทดสอบสภาพอากาศครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นห่วงอะไรนะ
แพงครับต้นพันธุ์ต้นพุทราดิผมแพงเอากลับไม่ได้นะนี่
ต้นพุทรา พุทราหนามเนาะ
เออพุทราหนามผมแพงเอากลับไม่ได้ครับ
โอเคไปพวกเราเตรียมตัวขึ้นแล้วไปเจ้าก่อนไป
สุดยอดครับพี่จ๋า
หลังจากนั้นครับก็เอาร่มมาเตรียมให้กับช่างน้อยธงชัยเบนซินเล็กครับ เพื่อที่จะได้ มีทีมงานมี service ช่วยนะครับ การขึ้นบินนั้นก็จะได้เร็วขึ้นครับ ตอนนี้ผมก็เซตร่มให้กับช่างน้อย ดู riser ดูสายแต่ละเส้นนะครับ ว่ามีสายไหนพันกันหรือเปล่า จากนั้นก็ต้องให้นักบินนะครับมา ตรวจดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าทุกอย่างนั้นไม่มีอะไรติดขัดครับ หลังจากที่จ่าอ้นบินไปได้ประมาณสามนาทีครับก็ส่งสัญญาณว่าจะลงครับไม่ทราบว่าเป็นอะไรครับเดี๋ยวมาชมดูครับ จ่าอ้นบอกว่ารู้สึกว่ามันโยกไปโยกมาไม่นิ่งครับก็เลยแบบขออนุญาตดีกว่าลงมาเป็น service ดูด้านล่างดีกว่าครับ
โนมาไทยไทยโนโน
หลังจากนั้นก็เป็นคิวของช่างน้อยธงไซบินซินเล็กครับธงไซเนาะธงชัยเป็นซินเล็กนะครับขึ้นไป take off ครับ ปรากฏว่า take แรกไม่ผ่านครับก็เลยยกเลิกแล้วก็เราก็มาทำการเตรียมจัดดูแกนลมดูทิศทางลมให้แม่นนะครับ take ต่อไปนั้นก็เป็น take ที่สามนะครับเพราะว่า take ที่สองนั้นเราขออนุญาตตัดออกนะครับเพราะว่าคลิปมันจะ
โนมานี่เร็วเร็วเร็ว มาไทยพ่อนี่
ยาวเกินนะครับปรากฏว่า take นี้ช่างน้อยขึ้นบินสาม
อุ้ย
take นะครับ
เพื่อนนี่ไทยนี่น้ำหนู
ก็ทำให้นักบินนั้นแบกเครื่องไปมาไปมาเหนื่อยนะครับไปชมช่างน้อยครับ
โอ้มือสั่นเลย เออนี่แหละมัน
คลิปแต่ละคลิปที่เราโหวกเวกโวยวายนั้นก็เป็นการสร้างสถานการณ์นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับเพื่อทำให้เกิดการตื่นเต้นและความบันเทิงนะครับยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่มองดูแล้วว่าจะแหกปากทำไมอะไรประมาณนี้นะครับอ่าลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นเที่ยวบินของ บ่าวสกราวคนบินได้นะครับตอนนี้ก็จะขึ้นตามช่างน้อยไปนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณจ่าอ้นนะครับที่มาช่วยดูแลแล้วก็จัดการดูตรวจสอบอะไรแต่ละอย่างให้กับพวกเรานะครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะทำการขึ้นบินไปเก็บบรรยากาศทะเลหมอกเหนือน่านฟ้าอำเภอกระนวนนะครับไปชมนะครับว่าบรรยากาศมันจะเป็นอย่างไรบนน่านฟ้า หมุนตีใบแป๊บเดียวครับเครื่องเขาสุดจริงๆครับการขึ้นบินของผมในครั้งนี้ก็ใช้ระยะเวลาตั้งแต่ขึ้นบินนะครับรวมไปแล้วประมาณยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับแล้วก็ไต่ความสูงขึ้นไปถึงระดับของทะเลหมอกนั้นใช้เวลาไปเก้านาทีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เริ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆครับ ผมก็จะจับมุมทิศของตำแหน่งของช่างน้อยนะครับ ซึ่งคำนวณดูแล้วน่าจะบินอยู่เหนือระดับหมอกครับ ช่างน้อยก็บินรอวนผมอยู่บนเหนือหมอก ผมก็จะต้องเล็งช่างน้อยนะครับ เล็งโฟกัสไปนะครับ ว่าช่างน้อยอยู่ตำแหน่งนี้ แล้วผมเองก็จะบินตามช่องนะครับ ผมจะไม่มุดหมอกไปโดยตรงนะครับ เพราะว่าจะทำให้วิสัยทัศน์ในการมองเห็นนั้นมันเป็นไปได้ยากมากครับ ผมก็เลยแบบบินวนไปวนมาลักษณะของเป็นตัว เอส เพื่อรอเข้าช่องที่มันเป็นช่องประมาณนี้ครับ ผมก็จะวนไปนะครับ ก็จับโฟกัสของช่างน้อยครับ บินวนไปจนยกระดับความสูงเนี่ยครับ หมอกมันจะมีช่วงที่หนาบ้าง แล้วก็เป็นช่องบ้างครับ ผมก็พยายามที่จะเลือกเอาตรงที่มันเป็นช่องนะครับ ก็บินวนจับทิศทางให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราขึ้นไปข้างบนสูงๆแล้ว ถ้าด้านบนหมอกหนานั้น มันจะทำให้สภาพการมองเห็น หรือตำแหน่งพื้นที่นั้นนะเราจะหลงทิศ จริงๆแล้วคนที่บินอยู่ด้านบนน่ะช่างน้อยจะจะต้องรอผมให้อยู่เหนือเมฆนะครับ ห้ามมุดหมอกมุดเมฆนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นกัน ไม่งั้นก็จะเกิดหายนะนะครับ ยังไงแล้วก็เป็นหลักการปฏิบัติง่ายๆนะครับ ว่าการบินเข้าในหมอกและเมฆนั้น มันก็ไม่สมควรนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราเองเราก็จะต้องรู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงนะครับสำหรับต่อคลิปนี้เองครับ ผมก็ได้ขึ้นบินไป แล้วก็เก็บบรรยากาศไปเนี่ยครับ อยู่ด้านบน สิบสองนาฬิกาเข้ามาที่ สิบสามนาฬิกาแดงๆนั้นก็จะเป็นร่มของช่างน้อยครับ ผมก็พยายามไต่ระดับให้มันขึ้นเหนือระดับหมอกนี้ครับ คือยังไม่พ้นหมอกสักทีครับ เพราะว่าผมอัดเครื่องแล้วก็เครื่องน่าจะเอ่อไม่มีกำลังแล้วครับ ช่วงนี้น่าจะฮีทด้วยนะครับ ก็เลยพยายามแบบลดรอบลงมา แล้วก็ไต่ให้มันขึ้นสูงไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เราจะไม่เร่งมากครับ ตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ก็เห็นช่างน้อยครับนะอยู่ที่ สิบสามนาฬิกาครับ มาแล้วครับช่างน้อยก็พยายามวนมาครับ ปรากฏว่าชุดนี้นะครับเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆสำหรับช่างน้อยธงชัยไปซีเล็ก เพราะว่าช่างน้อยเขาบอกว่าพี่ผมลืมเอา memory card ขึ้นมาครับ ปรากฏว่าเราไม่ได้ช็อตเอ่อของคนบินได้เองนะครับ เพราะว่าเสียใจมากๆนะ แล้วก็เสียดายนะครับ ผมเองก็ได้แต่เก็บบรรยากาศเอาไว้นะครับ โอเคไม่เป็นไร โอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับ ของพวกเราที่เราจะต้องแบบมีมุมของแต่ละคนนะครับ ที่ว่าได้ขึ้นไปบินแล้ว เราก็ได้เก็บบรรยากาศสลับมุมมองกันนะครับ มันก็จะทำให้แบบ เอ่อน่าดูมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เองผมก็จะบินเข้าก้อนหมอก ไปบ้างครับ แต่ไม่เข้าเต็มๆครับ ผมก็พยายามที่จะเลือกอ่าดูช่างน้อยนะครับ ตอนนี้ อ่าช่างน้อยก็น่าจะ แบบ รู้สึกนะครับว่ามัน เสียอารมณ์อะครับ memory card ไม่ได้ใส่มา ช่างน้อยก็ผ่อนเครื่องแล้วก็เริ่มลดระดับลงไปแล้วครับ ผมเองก็ บินไปเรื่อยๆนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเขาชอบก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคนบินได้ด้วยนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ เราจะ มีได้ น้อยมากครับ ซึ่ง พวกเรานั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับพวกเรานะครับ ในการขึ้นมาเก็บบรรยากาศอ่ะผมจะพาท่านผู้ชม ไปชมบรรยากาศ เหนือทะเลหมอกอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขออนุญาตไม่ใช้เพลงประกอบนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะติดลิขสิทธิ์อะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็ ไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าครับ ยาวๆกันเลยนะครับ โอเคครับ พอมาถึงจังหวะนี้ผมก็เริ่มหยิบเอาโทรศัพท์ของผมนะครับ เพื่อที่จะเอามาถ่ายภาพเก็บบรรยากาศคลิปไว้เป็นบางช่วงบางตอนนะครับ แล้วก็ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับ ให้แฟนคลับของคนบินได้ได้รับชมกันนะครับ หลายๆคนก็น่าจะได้รับชมการไลฟ์สดไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราขึ้นไปไลฟ์ในที่สูงๆนะครับ อาจจะทำให้สัญญาณนั้นไม่ค่อยเสถียรนะครับ มันอาจจะ ติดขัดบ้างนะครับ ยังไงแล้วผมก็ได้ถือโอกาสมีกล้อง GoPro ตรงหน้าอกนี้นะครับ ได้เก็บบรรยากาศยาวๆ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างแบบเต็มอิ่มเลยนะครับ อ่าโอเคครับ ก็จะสลับกันไปมาไปมาระหว่างกล้องมือถือ นะครับ ส่วนกล้อง GoPro นั้นเราก็เอาแบบเรียวยาวๆกันเลยนะครับ จนเราจะบินเก็บบรรยากาศ ก็ตอนนี้ผมก็จะสลับการ เข้าก้อนหมอกบ้างนะครับ อ่า คือแบบไม่เข้าเต็มๆนะ ผมจะเข้าแบบ เฉียดเฉียดปลายมันเฉยๆนะครับ มันก็จะได้ฟีลอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งพอเราเข้าไปแล้ว มันก็จะมีความรู้สึกว่ามัน มันแบบมันมองอะไรไม่เห็นมันขาว แล้วก็บางคนจะรู้สึกว่าวิน วินหัวครับ มัน มันแบบวูบ วูบเข้าไปในก้อนหมอกขาวๆครับ แล้วก็เป็นไอ ไอน้ำนั่นเองนะครับ ก็คือไอฝนนั่นแหละครับ ที่มันเป็นละอองน้ำนะครับ มันก็ปะทะหน้าก็รู้สึกถึงความเปียกชื้นอยู่นะครับ เมฆขาวปุยสวยมากเลยนะครับ บางคนก็คือถ้าเรามองจากด้านล่างขึ้นมาครับ มันจะดูลักษณะเป็นสีดำๆนะครับ เพราะว่ามันจะ เป็นระดับหลายๆชั้นนะครับ ส่วนถ้าเรามองมาจากด้านบนนะครับ เราก็จะเห็นแสง นะครับ แสงพระอาทิตย์นะครับ มากระทบ ก้อนหมอกก้อนเมฆครับ ก็จะดู ขาวสวยดีมากครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของการไลฟ์สดของผมนะครับ ก็ไลฟ์ไม่กี่นาทีครับ ผมก็จะ เริ่ม ลดระดับลงครับ เดี๋ยวไปติดตามคลิปเดียวยาวๆแบบนี้กันเลยดีกว่านะครับ
เฮ้ยจะเข้าก้อนนี้นะไม่เอานะเดี๋ยวต้องหลบก่อนนะครับ อ่าพยายามเบียดเบียดออกนะครับ โอ้ โอ้ ไม่รู้ว่าสัญญาณดีไหม เดี๋ยวจะลองเข้าลูกนี้ดูนะว่ามันเปียกไหมมันจะเป็นไอน้ำนะมันผ่านเอ่อมันฝ่าผ่านหน้านะครับ โอ้สูงมากอ่ะ เอ๊ะ เอาเฉียดปลายปลายเอานะ ขอเฉียดปลายปลายเอาลูกนี้ ขอเฉียดปลายปลายเอาไม่อยากเข้าเต็มเต็มครับมัน มันมองอะไรไม่เห็นมันน่ากลัว เอาแล้วครับทุกคนเข้าแล้ว เอาปลายปลายเอาเอาปลายปลายเอา สาม สอ ง หนึ่งเตรียมเข้าครับทุกคนโอ้ย เฉียดเฉียดเอา เฉียดเอาเฉียดเอา เฮ้ยลูกนี้ใหญ่เกินครับ เฮ้ย เข้าแล้วเฮ้ย
ตอนนี้ช่างน้อยของเราก็ลงไปถึงพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพ
น้อยลงแล้วโอเค
ไปมุมล่างกันครับ
สุดยอด
พี่ใจพี่จ่า memory card ผมไม่ได้ใส่ไหม
ช่างน้อยก็บอกว่า Memory Card ผมไม่ได้ใส่แม่แม่มันน่าเจ็บใจเหลือเกินนะครับ เป็น
วันนี้ขึ้นไปโดนๆลงมา
ยูทูบเบอร์แต่ไม่ได้เตรียมสงสัยน่าจะลืมเอาออกจาก
มันเกินหมอกเต็มผมวิ่นมาเลย
ตัว เอส ดี ตัวตัว Memory Card ที่เสียบอยู่ที่คอมอยู่บ้านนะครับ
ร้อนงามไม่ดีครับ เดี๋ยวไปนี่
วันนี้ก็
เป็นเป็นทะเลนี่ครับ
แบบเป็นครั้งแรกของช่างน้อยด้วยนะครับ ที่ร่วมบิน
นี่แหละ
กับคนบินได้แล้วก็เป็นครั้งแรกกับการขึ้น
เที่ยแรกที่ผมเห็นนี่ เห็นหมอก ผมปลาพัด
เหนือทะเลหมอกมันสุดยอดมากๆ เดี๋ยวตัดภาพไปมุมบนกันต่อครับท่านผู้ชม
โอเคเดี๋ยวขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ
ตอนนี้ผมก็จบไลฟ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาโทรศัพท์นั้นก็ยัดใส่กระเป๋านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยลงทุนมากเลยนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์มือถือของผมนี่ไม่ได้มีอะไร save ในการมัดอะไรไว้เลยนะครับ ก็เป็นการที่ลงทุนมากๆ คือถ้าพลาดนี้โทรศัพท์ก็ ปลิวร่วงตกหายหาไม่เจอแน่ๆครับ โอเคครับ ณ ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะ วน หา ช่องนะครับ แล้วก็ ผ่อนเครื่องครับ เพื่อที่จะให้เครื่องนั้นลดระดับลงครับ สังเกตได้ว่าเครื่องตอนนี้นะครับ ผมผ่อนลงไปก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ ค่อยๆให้เครื่อง ร่มลดระดับลงจากเพดาน หมอกก้อนหมอกนะครับ ก็จะทำการ เตรียมความพร้อมนะครับในการ landing นะครับ ผมเองก็ได้เล็งไปเห็นพื้นสนามแล้วนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ไปบินไประยะทางไกลๆที่ขึ้นเหนือหมอกนะครับ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์มาคือหลงฟ้าครับ ปรากฏว่าหาจุดกลับ ที่สนามคืนไม่เจอครับ นะครับ เพราะว่าเราก็ได้บินออกไปหลายกิโลครับ ถ้าเราบินต่างถิ่นต่างที่ด้วยนี่ทำให้หลงทาง หลงฟ้าหลงอากาศอย่างแน่นอนครับแต่ตอนนี้เราก็ได้มองเอ่อ มันเป็นหมอกที่ไม่หนาเต็มนะครับ เราก็ยังมองเห็นหมู่บ้านเห็นถนน แล้วก็นำเครื่องนะครับมาลงสนามป่าทัน นะครับด้านล่างอ่าเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตอนที่ผม เอ่อทำการ ควงลงนะครับ เราจะมีสองมุมภาพนะครับ ก็คือมุมบนแล้วก็มุมกล้องด้านล่าง ก็ต้องขอบคุณ น้องไนท์แล้วก็น้อง โน่ด้วยนะครับ ที่เก็บ ภาพบรรยากาศเป็นตากล้องให้คนบินได้บ่าวเซากราวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการลงกันเลยดีกว่าครับ
ในโทรศัพท์เด็กนี่
โน่แม่
ในโทรศัพท์เด็ก
โทรศัพท์ผู้ใดโทรศัพท์บีกับโทรศัพท์ไอก็อยู่ในรถแหม
โทรศัพท์พอเด็ก
บาท่าน นั่นไหมนั่นบินอยู่นั่นไหม
ให้พี่น้องไหม
นี่เหลือถ้าพี่น้องบาชอบกล่าวก็คน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
เห็นบ่
เอาซอกเก่าคนบินได้ ผมหวงต้นท่านผมหวงเด้อ
มันแบบนี้เนี่ย
โอ้ยเหยียบพื้นโลกเลยครับ
ไอ้อ้นมันจะอ้นเล่ามาน้ำแล้ว
สวยไหมครับพี่
เฮ้ยสุดยอดมากอ่ะ
โอ้ยสวยสวย
เฮ้ยทุกคนอยากจะบอกว่าวันนี้เรามาถึงกระนวนแล้วมาเก็บหมอก เก็บหมอกเรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ คนบินได้บ่าวซอกกาวธงชัยเบนซินเล็กอ้น
จ่าอ้นสระแก้วครับ
ครับผม
สวยไหมพี่สวยไหม
สวยดิโอ้โหบินสูงรีบเลย
ผม
ผมเกาะ
ผมหมั่นไส้ตัวเองเลยลืมใส่ memory card
ชิบหาย
โอ้ย
ชิบหาย
โอ้ย
โอ้คิดว่าได้ช็อตเยอะแล้วนี่ ไม่ได้เลย
โอ้ไม่ได้เลยครับ ผมขึ้นโอ้ยสวยสวยสวยมาก
ผม อ้นแม่งกำสุดแล้วมันมันไม่ดันให้เลย
ยิ่งยิ่งผมเห็นพี่วนอยู่กับเมฆสวยโอ้ผมโคตรโมโหให้ตัวเองเลย
เสียดายเนาะ เสียดายอ่ะ
เห็นถึงอากาศจะดีพากันขึ้นไปอย่างนั้นอ่ะขออยู่ข้างล่างดีกว่า
ข้างล่างไม่น่าบินเนาะข้างล่างดึกดักดึกดักอยู่
โอเคครับขอบคุณมากปิดเลยปิดปิดคลิปเลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่บ่าวซอกกราวและคนบินได้วันนี้ผมอยู่ที่
สนามป่าทันอำเภอกระนวน
จังหวัด
ขอน
สระแก้ว อ๋อขอนแก่น
ขอนแก่น โหยวันนี้นะครับเราก็มีโอกาสที่จะเอ่อมาหาช่างน้อยอยู่ที่เอ่อกระนวนนะครับเดี๋ยวช่างน้อยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ผมธงชัยเบนซินเล็กครับผมก็ วันนี้ ต้อนรับพี่จ่าอ้นนะครับแล้วก็พี่
จ่าอ้นสระแก้วครับ
จ่าอ้นอะไรนะคันแทนา
คันเตียนะ
อ่าฮะ
อ๋ออ๋อนั้นอ๋อนั่นมันเป็นตำนานแล้วตำนานแล้ว
เออเป็นตำนานไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
วันนี้เกือบ
เกือบอะไร
จ่าอ้นป่าทัน
ป่าทันก็คือพุทธา
อันนี้
อ่าพุทธา
อันนี้ผมให้ไม่ได้นะผมห่วงมากเลย
หนามครับหนามกู้ยากเจ็บ
ผมธงชัยเบนซินเล็กนะครับก็ วันนี้ปกติผมจะมีทีมงานนะพวกไม่ว่าจะเป็นช่างทักอาเฮียชัยยศนะครับ
อ่า โอ
ก็วันนี้ต่างคนก็ต่างติดภารกิจ
้ ติดภารกิจ
ติดภารกิจไม่
อืม
ก็
เป็นไรครับ
ผมก็เลย เป็นตัวแทนถือว่าเป็นตัวแทนก็ได้รับการประสานจากอาเฮียชัยยศแล้วครับว่าให้ผมต้อนรับแขกผู้มาเยือนซึ่งเป็นพี่เล็กบ่าวซอกกาวคนบินได้แล้วก็พี่จ่าอ้นนะครับ
วันนี้ผมอยากจะถามช่างน้อยหน่อยนะครับว่าวันนี้เป็นครั้งแรกของการขึ้นไปอะไรนะใน
มุด
ในก้อนหมอกก้อนเมฆเป็นไง
มุดเมฆครับ
มันเป็นไง
จะบอกว่ามุดเมฆก็ไม่ได้เพราะว่าผมไม่กล้ามุด ผมอยากเป็นคนเหนือเมฆครับ พอขึ้นไปเหนือเมฆ ปัญหาที่เกิดครับไฟนี้เป็นไฟที่บอกเลยว่าเป็นไฟที่ภูมิใจที่เสียใจมาก
เป็นไง พลาด เสียใจเพราะว่า
<laughs> ลืม
ลืม
ลืมลืม memory card ครับ
ลืมลืม ว้า
เฮ้ย
กล้อง GoPro
ยูทูบเบอร์หรือ memory card เสียดายมากๆครับ
โคตรเซ็งเลย
คือผมบอกแล้วว่าถ้าคนบินได้บ่าวซอกกาวมาที่ไหนจะนำฝนมาแล้วก็จะนำทะเลหมอกมาเราไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนใช่ไหมอ้น
ถูกต้องครับ
พี่
อืม
พี่
สวยมากบรรยากาศวันนี้สวยมาก
พี่พี่มีคลิปอยู่เนาะ
มีคลิปครับ
มา insert เลยครับ insert เลยเข้ามาเลยจังหวะนี้
เดี๋ยว เนี่ยครับเรามาดูบรรยากาศของการบินข้างบนครับโอ้โหสวยไหมครับช่างน้อยเนี่ยเวลาช่างน้อยช่างน้อยครับเวลาช่างน้อยมุดมุดเข้าเมฆไปแล้วมันรู้สึกไง
มัน อันดับแรกคือ จะ พูดถึงเรื่องอารมณ์ผมนะพอเข้าไปมัน
มันมืด
ตึบตับตึบตับหัวใจตึบตับตึบตับเลยพอพอเข้าไปแล้วก็ เบลอ
มองอะไรไม่เห็น
ไม่เห็นเลยครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นคนเหนือเมฆมองลงมามันคือเหมือนเราไอ้นั่งเครื่องบินดีๆเลย
อ่า
เห็นเห็น
มอง
มันเสียวนะ
ช่างน้อยว่าอะไรนะอยาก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 จอด
นี่อีกอารมณ์หนึ่ง ถ้าเมฆถ้าบนเมฆมันจอดได้ลงจอดได้ผมจะจอดนั่งเล่นสักพักหนึ่งแล้วค่อยลงมา
<laughs>
อึ้งเลย ไม่
ได้ได้
อย่าง ขี่
อ่า
ขี่ paramotor ไปผมคิดว่าน้ำมันกูจะหมดตอนนี้กูจะลงจอดเลย
อืม
<laughs> ประมาณนั้นครับ
ลงจอดแล้วแล้วค่อยตั้งตั้งตั้งร่ม
ลงจอด นั่งเล่นสักพักหนึ่ง
อ่า
นั่งเล่นสักพักหนึ่ง พอหายเบื่อหายเซ็งแล้วก็เอ take off ลงมา
นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับดูในภาพครับก็ช่างน้อยกำลังร่มแดงๆเนี่ยฮะใช่ไหมครับร่มแดงๆช่างน้อยกำลังบินผมก็ตามถ่ายอยู่ครับตอนนี้ก็
ช่วงนี้ช่วงนี้ผมก็อัดอัดเครื่องขึ้นครับ
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ คือคือคือแบบว่ายังไงอยากมาให้มันผ่านผ่านใกล้ๆผมหน้ากล้องผมเพื่อที่จะอาศัยเป็นคลิปวิดีโอใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
อ่านี่ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยดูในคลิปเลยครับนี่ช่างน้อยอยู่ด้านหน้าเราอยู่ฮะ
เพราะว่า ช่วงช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมรู้ตัวว่าผมไม่ได้ใส่ memory card แล้วก็เลยพยายามไต่ระดับเข้าไปหาพี่พี่เล็กบ่าวซอเกา
อ่า แล้ว อ่า ครับ แล้วจ่าอ้นวันนี้พลาดเป็น
มัน
คนบินที่คนแรกแล้วก็
เป็นคนแรก แล้วก็ลงคนแรกแล้วไม่ไปต่อโอ้โห
แล้วก็ไม่ไปต่อเลย
มัน
ตะโกนโอ้โอ้เลย
โอ้เออเออเออเห็นเห็นเห็นลมพัดวิววิวก็กลัวใช่ไหมมันมันมี
ไม่ไหวไม่ไหว
มัน
อาการใช่ไหม
มันมีอาการล่มล่มมันเล็กแล้วบาโยก มันก็ค่อนข้างจะ
อืม
ดึกดักดึกดัก
อยู่อยู่เงี้ยถาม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 นะถามถามเนี่ย
นี่ไอตัวนี้มองอยู่นี่
แล้วเป็นไง
ไอตัวนี้มองอยู่นี่
พ่อพ่อ
เห็นพ่อพ่ออ้นเป็นยังไง
ล่ม ล่มพ่ออ้นเป็นไร
คือลมสีพับอยู่พ่อแล้ว
มันเต้นเหรอมันเต้นยังไงอ๋อมันดิ้นเหรอเออ
ไม่ไม่กล้าตามขึ้นไปครับ
เออ
เราขอเก็บบรรยากาศข้างล่างเพราะว่ามันสูงเสียวครับ
สำหรับคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แชร์
สับตะไคร้
ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง
ธงชัยเบนซินเล็กครับผม
ช่อง
คนบินได้
เฮ้สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีสวีดัสครับเอ้ เอ้ เอ้
จ่าอ้นสาแก้ว